สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่างหนึ่งเข้ามาดูสวนปาล์มแห่งใหม่นะครับของเอ่อน้องน้องน้องเขยว่างั้นเถอะมาเป็นกำลังใจให้ คือตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่อยู่ราวๆ ห้าจุดแปด ไร่นะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นป่าจากนะ แล้วก็ช่างหนึ่งก็เคยเข้ามาตอนตอนที่เป็นป่าจากตอนที่พ่อตาแกอยู่นะก็เข้ามาเมื่อก่อนแกก็ตัดจากทำน้ำส้มจากอยู่ว่างั้นเถอะ แต่ว่าท่านก็สิ้นไปแล้วท่านก็เอ่อตอนนี้ ที่ผืนนี้ก็เลยตกมาเป็นของเอ่อน้องสาวเนาะน้องสาวก็เลยนะก็เลยมาน้องเขยก็เลยเข้ามาพัฒนานะครับ ที่แปลงนี้ก็คือ นะเขาตั้งใจก็คือการทำสวนปาล์มเนาะก็มาดูช่างหนึ่งมาดูพื้นที่จริงๆนะนี่หลุมเห็นไหมน้องเขยแกเป็นคนขยันมากๆนะน้องน้องช่างอ้อยอะเนาะแกขยันมากดูขุดดิเห็นว่าลึกประมาณสามเมตรเลยทีเดียวนะน้ำปริ่มๆแล้วนะปากพนังคือตรงโคกตรงนี้จะ สูงกว่าข้างๆประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเซนเลยนะน้ำไม่ท่วมแน่นอนเลยครับผมแล้วก็มีการเชื่อมระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วขุดหลุมไว้เรียบร้อยน่าประมาณร้อยกว่าต้นน่ะนะแล้วก็กำลังคัดหาพันธุ์ดีๆปาล์มอยู่ช่างหนึ่งมาดูช่างหนึ่งก็เลยเปิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแผนที่ไม่ใช่แผนที่สิมันเป็น เป็นเข็มทิศอะเข็มทิศที่ตรวจสอบฮวงจุ้ยอะช่างหนึ่งก็อยากรู้ว่าจุดที่ดีที่สุดตรงที่ดินแปลงนี้มันอยู่ตรงไหนช่างหนึ่งเจอแล้ว ช่างหนึ่งก็เลยว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะองศานี้นะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของสวนนี้นะแล้วก็ช่างหนึ่งก็เลยเอาข้อมูลนี้ไปบอกน้องนะบอกว่าจุดนี้นะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดสามารถปลูกหนำปลูกบ้านได้แล้วก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ทำทำกิจการเจริญรุ่งเรืองนะเป็นจุดตรงที่ช่างหนึ่งชี้ชี้เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดตอนแรกช่างหนึ่งก็เอาข้อมูลไปบอกน้องก็บอกว่า คนเฒ่าคนแก่หรือผู้ผู้รู้ที่อยู่พื้นที่แกก็บอกจุดเดียวกับที่ช่างหนึ่งบอกนั่นแหละอ๋อแสดงว่าตรงกันข้อมูลนี้ตรงกันนะอันนี้ทางเข้ามาเข้ามาไม่เยอะเลยเข้ามาถึงก็ขวามือก็อยู่แต่ส่วนอีกสวนหนึ่งจะมีอีกเก้าไร่นะตรงจุดนู้นเป็นสวนมะพร้าวนะเป็นของช่างอ้อยเหมือนกันนะก็ที่ทำไว้เรียบร้อยนะออกดอกออกผลแล้วตอนนี้นะช่างหนึ่งก็ ไอ้จริงวันนี้ต้องไปทอดกฐินนะแต่เลยแวะเข้ามาดูแป๊บหนึ่งสวยงามมากเยี่ยมมากขุดได้สวยคน คนขุดเนี่ย นายช่างที่ขุดเนี่ยนะคนขุดขุดโคกนี้นะคือฝีมือดีมากแบบเลี่ยมแบบเป๊ะมากเลยอ่ะโหขุดได้สวยมากแล้วออกมาเป็นแบบ โคกที่แบบสมบูรณ์มากๆนะโอเคจัดไปเยี่ยมครับสวยครับให้เฮงๆปังๆครับนะห้าไร่ก็พอได้ทำนะจะบอกให้นะคนมีสวนก็ดีอย่างนี้เนาะอู้มีสองสวนนะเก้าไร่กับหกไร่ว้าวคุณน้าจะทำทันไหมเนี่ยโอเคไปทอดกฐินต่อก่อนนะครับอู้อู้รถมีปัญหาวาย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 โอเคไม่เป็นไรคนมีสวนก็ดีอย่างนี้นะครับเอาเงินฝากไว้ในดินก่อนแล้วก็ออกดอกออกผลด้วยการลงมือทำวันนี้เฮงๆปังๆครับผม